ไม่รสชาติมันเป็นยังไง
ดีมาก
ไข่ลวก
เยี่ยมอร่อยไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะ
เอาดีๆดีๆอร่อยอร่อย
รสชาติไม่เคยกินมาก่อน
ผัดผัดได้ไหม
เดี๋ยวกินจะอร่อยกว่านี้
เอาละ ใช่เหรอ มันกินได้ป่ะ
ได้
รู้สึก
ทิปทิป
ผมว่าไม่เค็มนะกิน
เสื้อสวยอ่ะ
ไอ้นี่โอเค
เสื้อสวย
สวย
แต่อยากให้พี่เอเปิดรอยสักข้างหลังให้ดูนิดนึง พี่เอฉากเสียงเป็นเสียงตายเลยอิด ลองนั่งหน้าให้พี่เอเปิดรอยสักให้พี่สุนดูดิ
ไม่มีรอยสัก
ข้างหลังข้างหลังพี่เอพี่เอหันมาหันมาหันมา มาหันมาว่าอยู่แก๊งอะไร พี่เอค่อยๆเปิดพี่ค่อยๆเปิดลุ้นเลยดิ พี่ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดลุ้นๆหน่อย
ยากุซ่า
ค่อยๆเปิด โอเคพี่พอนี่แค่นี้ต้องการบรรยากาศแค่นี้พอฉากเสียงเป็นเสียงตายหน่อย
กินข้าว
โอเคเนาะ
ดูฝีมือ
เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ
เค็มเค็ม
เฮ้ยบางคนบอกไม่เค็ม
เส้นดีเส้นดีเส้นดี
คนเราที่ดูอะยำเห็ดเมื่อคืนยังหมด ยำเห็ดยังหมดอ่ะนะ อันนี้เค็มเค็มเค็มไม่หมด